สวัสดีท่านทุกท่านยามเช้านะครับตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครับผมอยู่ตรงตรีนเขาเลยนะครับผมลงมาถึงด้านกล่าวข้างล่างแล้วอ่ะที่ผมแนะนําว่าพาโลสามหกศูนย์นีจะเป็นยังไงก็เนี่ยครับเมื่อกี้เราเดินม,มาจากนู่นนะครับนั่นคืออาคารดั้นสามนะเอสามนะเรานู่นเลยครับเอหนึ่งอฝั่งด้านนู้นเลยครับคือสุดนี่คือบนยอดเขาเลยนะนี่ผมแอนหน้าไปมองขี่จักรยานนี่ปั่นเหนื่อยนะครับเพราะมันชันมากเลยเนี่ยเห็นไหม นี่คือด้านล่างของเขานะครับแต่ว่าปกาติ analysis, ทางเข้าก็คือเข้าทางนี้เออหรือจะเข้าทางหมู่บ้านก็ได้นะหมู่บ้านก็คือเนี่ยเห็นปลาปาป้าไปเดินเนี่ยปลาไปเดินรอบไปเนี e ่ยไปเดินสำรวจเดินรอบละอ่านี่เราก<ส>็จะมาเดินทางนี้แทนเออนี่คือลอบตีนเขานะเนี่ยทางก็ชันแบบนี้ดูทางเอาละกันเหนื่อยนะแล้วก็หนาวด้วยนะครับที่นี่จะมีเราพอตลอดเวลานี่คือภายในหมู่บ้านนะ มีฝั่งคอนโดเออนี่นี่บ้านคนเหมือนที่ไม่มีคนอยู่ครับอแม่เล็กที่นี่สวยนะเห็นไหมสี่ห้าหกเหรือหมสิบแปดด้วยนะครับแล้วก็ที่ใช้โซล่าเอลวดีหมดนะเ,ออเห็นไหมเราจะเดินขึ้นเขานะผมพาชมแล้วกันนะนี่โครงการเห็นไหมเราจะอยู่ข้างบนเดินไหข้างบนเนะไปเดินขึ้นเขานะเดินพาชมแล้วกันเพราะเมื่อกี้ ผมเดินลงมาแนละ้วผมไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าเฮ้ยแม่เนี่ยหลังนี้สี่ห้าหกเลยโอ้โหได้ตรงๆเลยนี่บ้านลุมพรนะสวยไหมสี 4, 5, 6, นะ่ห้าหกเนาะอะไรนี่สวยมากเลยนะมองจากข้างบนนี่ถ้ามองจากข้างบนเนี่ยตรงสระนัน้นเห็นบ้านพวกนี้เหมือนนะเลี้งเดินขึ้นเขานะหอบครับแบบทันรอบเลยนะ 4, 5, 6, ฮะแม่สี่ห้กทับหนึ่งโอ้โหนี่ทางนี้อายุพอสมควร ก็เนี่ยไหมตรงนี้คือ A เออเฮ้ยตัวนี้คือ B นะมันจะเป็น B เนาะตึกฝั่ง B นะครับอาเราจะเดินรอบกันแล้วมีฝั่งด้านนู้นอีกนะสองสาตึกนะจะพาชมรอบโครงการที่นี่ปลอดภัยมีอยนาตลอดแล้วก็มีเจ้าสุนักขกระตูกคอยดูแล้ใหของตัวนะครับเป็นจระตูกที่คุณพ่อให้หามาจำเออเนาะมันมาไว้ต้อนรับคุณพ่อเลย จะตูบหางดาบดยนะเมื่อกี้ลืมถ่ายขนาดผมยังแห่เลยเมื่อกี้นี้โดนเราไมาเ่เล่นป้าบ่อยมันแห่เลยครับแห่ใส่เลยเดี๋ยวขอหยุดแป๊บหน,นึ่งหน่อยเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ถึงระดับรัวบ้านแล้วนะเดี๋ยวจะเดินขึ้นถึงข้างบนสุดเลยเนี่ยถึงระดับระดับต้นไม้แล้วเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ ต่ระดับต้นไม้แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นถึงเอหนึ่งเลยติดตามดูนะครับชันจริงนี่เป็เสียงขอบผมแล้วแหละแล้วก็อากาศหนาวลมเย็นตลอดนะที่นี่เออเหมือนคล้ายๆเมื่อวานนะแต่เมื่อวานนี้ลมเมื่อวานลมจะอ่อยๆตลอดเวลาแต่ที่นี่ลมจะมีกระโชกนิดหนึ่งนะขอพักนึงนั่นไงเห็นเต้นไหมอู้ มันคือโดนนัดกลางเต็นข้างบนนุ่น้อ,อนนุ่แหละถือว่าห้องใหญ่มากเลยนะมีเต็นนอนนะครับแล้วข้างบนสังเกตครับมีตาข่ายกันนกรอบทิศทางเลยเนะพราะที่นี่นกเยอะครับมันจะเข้าอยู่ข้างในเนาะเราก็ทําที่โกงนกเดี๋ยวผมค่อยๆขึ้นนะครับเหนื่อยโอ้นี่แหละ ขอยาบมาฝึกวิง่งฝึกวิ่งอย่างนี้ได้นะครับเอาแค่ทางลาดแค่นี้ขึ้นลงขึ้นลงแค่นี้ครับเสื้อเปียกแล้วแหละนี่เราก็เดินไปงี้นะตอนนี้คือซีแล้วนะอ่าเห็นไหมซีหนึ่งซีสองนี่อยู่ฝั่งนั้นนี่ผมจำชื่อไม่ได้อขอโทษนี่เมื่อกี้เนี่ยคือซีหนึ่งซีสองอยู่ฝั่งนั้นนี่แล้วซีสาม ขอจอดพักก่อนอะไปต่อที่นี่สังเกตไหมตึกเขาจะโค้งเนาะนี่ไงคือจะมีความโคง้งไม่มีตัดตรงนะนี่ระดับสี่ชั้นแล้วนะขึ้นมาถึงปลายยอดเขาแล้วเดี๋ยวไปต่ออีกเนี่ยกันเหนื่อยนนึงนี่เห็นไหม มันจะมีเสียงนกเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าห้องไหนไม่ทำกันนะครับจะมีพี่นกไปอยู่ข้างบนแล้วก็จะอึอึอึจะอ,อยู่ตรงนู้นน้องอยู่อยู่นู้นไปเราก็เดินขึ้นแนวต้องเข้างลางมาเราก็เป็นเดี๋ยวเดินขึ้นไปตรงนู้นกัน ขึ้นไปนิดถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วตัวนี้คือ A 1นหนึ่งะ A1 อยู่ฝั่งนั้นนี่นี่ A1 อยู่ฝั่งนี้นี่จะเอซีเราขึ้นไปนิดหนึ่งห้องที่สวยสุดนะครับอยู่ฝั่งนั้นนี่แล้วก็ใหญ่มากนะครับราคาไม่ต้องพูดถึงเออถือว่าสวยมากๆแล้วก็มุมดีลมเย็นตลอดเวลานะห้องนี้สี่ชั้นให้ห้องลมเย็นตลอดเวลาเพราะตอนคือนจะมีกี่อ้นั่งอยู่ตัวข้างล่างไงเราก็จะไปนั่งกัน ลมโกรกเลยนะถึงน้าจอดรถละนี่คือ a อหนึ่งอสองสาแล้วก็ a ออเอาเรื่องเงนนะเดี๋ยวรถตสอจุดชอบแล้วแนะมาไหวเปียกละนี่เดี๋ยวเราก็จะมาล,าล้างรถต่อนี่มีที่ล้างรถด,ด้วยเนาะถึงละเดี๋ยวผมพาไปขึ้นไปนิดนึงให้ดูว่าถึงจริงๆนะเพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าไม่ถึงเดี๋ยวขึ้นไปนิดนึงนี่ ไปนั่งพักก่อนนี่คือด้านล่างเนาะเออขึ้นนี่คือ a อที่เราเห็นห้องคือ A 4เมื่อกี้เนี่ยนะตรงนี้เป็น A 1หนึ่งะอ่ะรอบที่นี่คือหนึ่งรอบนะเอาเรื่องนะแต่ถ้ามันมีรอบใหญ่อีกรอบหนึ่งคือลงลงแล้วก็วนรอบเนี่ยรอบเขาไปเลยนะครับเมื่อกี้ผมแค่ครึ่งรอบแนละ้วแค่ฮาร์ปเฉยนะฮาร์ปเขาฮาร์ปเขาแต่ถ้าเป็นรอบใหญ่นะครับคุณต้องเดินไปทางปากคอยที่เมื่อกี้จาก a อ่นะ ไปจากเอจากจากฝั่งด้านนู้นดีกว่าเออแล้วก็ลงมาทางใหญ่แล้วก็อ้อมรอบเข่ารอบหนึ่งแล้วขึ้นใหม่รอบหนึ่งที่จะเจอหมู่บ้านเดี๋ยวผมจะชี้ให้บ้านหลังเมื่อกี้นี้นะเออนี่นะเสียงขอบเลยเนี่ยที่ผมบอกว่าขึ้นมาจนถึงสุดละก็จะเป็นแบบนี้นี่เดี๋ยวเราจะดูบ้านหลังเมื่อกี้นี้นะส่วนห้องน้ําเวลาอาบน้าเวลาสปาเฮ้ยเวลาอาบน้ําเวลา เล่นน้าเสร็จแล้วก็จะอยู่ด้านล่างนะที่เราผมยืนให้เท้าเนี่ยจะเป็นห้องน้ํานะครับเดี๋ยวจะแอบไปดูฝั่งนูน้นแทนเออเนี่ยตรงนี้ก้มหัวแนละ้วเพราะเตี้ยมากมื่คืนที่นี่อุ่นเดี๋ยวคืนนี้เราไปอดอุ่นที่นี่ทีนี่นี่ไงเจ้าหมายู่นี่เห็นไหมนี่นี่บ้านที่เห็นอยู่ฝั่งนั้นด้วยไม่เห็นเราต้องต้องต้องไปที่ในห้องเนาะ นี่เมื่อกี้เราเดินมาฝั่งด้านนี้รอบไปแล้วนะ a หนะึ่ง a สอง a สามเนาะแล้วตัวนี้น่าจะเป็น b b หนะึ่ง b สอง b สามเนาะอุ้ยนี่ไงเจ้าหางดาบอยู่นี่เห็นละยังนี่เดี๋ยวเราไปเล่นเจ้าหางดาบกันตัวนี้ดูนะขอบอกดูจริงนี่ยังไงหางดาบอยู่นี่นี่นี่ได้นไหมอยู่สองตัวอยู่นะหางดาบอยู่บนเนี่ยมาละเห็นไหม กติกหางรู้ละ <ๆๆ S 1> ไปเราก็คลิป <ๆ S 2> นี้จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าขอพักออกร่างกายนิดหนึ่งก่อนนี่คือระยะฮาร์ปแต่ถ้าเป็นฟูก็ที่ผมว่าก็คือออกปากซอยเนี่ยออกตรงนี้นะแล้วไปวนรอบเขาเลยแล้วก็ขึ้นใหม่รอบเนี่ยมันจะวนรอบเขาพอดีนะแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นฟูเลยนะครับฟูฟูเหมาเทนเนาะ เราก็จะพักกันแป๊บหนึ่งก่อนนะผมขอนอย่าพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าพอสมควรแล้วเหมือนกันนะอา,อาการที่เหนื่อยเหมือนกันเนาะสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ